สวัสดีค่ะ สวัสดีสวีดัสมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ำค่อยลอยแลงมาพ้อกับแม่บัวมาฮัลโหลโปข่าวนั่งโซเลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เจรจาตะอวย สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะคะ เป็นจังไดคะพี่น้องคะ เมื่อคืนโต้ลมหนาวที่ปักธงชัยนะคะเนาะ อีหล่าก็มาในชุดน่ารักมากค่ะพี่น้องคะ ใส่ชุดกันหนาวพี่น้อง เป็นขนมุงขนมิ่งฟุ้งฟิ้งเนาะ แล้วก็รองเท้าก็น่ารักมาก เป็นอากาศเย็นก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนทุกท่านเนาะพี่น้องคะ ไปเบิงหมอลำกะใส่เสื้อหนาๆ เอาผ้าห่มไปพร้อม เอากะปูเสื่อไปนั่งไปนอนเบิงได้ตามสำบายเลยค่ะพี่น้องค่ะ ซุมื้อนี้บ่ค่อยมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันเด้ เขาเจ้าดูแลอย่างเข้มงวดนะคะ ก่อนเข้างานเพิ่นก็ตรวจตาอย่างมีระเบียบเรียบร้อยนะคะ พี่น้องคะ มีผู้รักษาความปลอดภัย เพิ่นล้อมสังกะสีทุกงานค่ะ เพื่อความปลอดภัย แม่นสิเป็นงานที่เก็บเงินหรือว่าเป็นงานฟรีกะล้อมสังกะสีเนาะค่ะ ทุกมื้อนี้เพื่อความสะดวกในการดูแลความเรียบร้อยนะคะ สำหรับเจ้าหน้าที่แล้วก็สำหรับผู้จัดงานนำเนาะค่ะพี่น้องคะ เอ็กอากหยังมากะปิดประตูตีแมวเลยค่ะ ไปไสบ่รอดค่ะ ผู้ใดอยากทุกข์ก็ให้ไปตีกันอยู่หน้าเวที คือจั่งอันน้องใหม่วันใหม่เพิ่นลำเนาะพี่น้องค่ะ เพิ่นลำกลอนนั่นม่วนม่วนพี่น้อง ลำกลอนนั่นที่ว่าอันตีกันหน้าเวทีนั่น บ่ลิโตนเจ้าภาพอิหยัง เจ้าภาพไปจ้างหมอลำมาจั่งซั้นจั่งซี้นะ คือต้องฟังค่ะ ต้องไปฟังในคลิปพ่อกานต์ชัย หรือว่าต้องไปฟังในหลายๆ คลิปที่กำลังลงมาในโซเชียลนะ แม่บัวก็มีโอกาสได้เบิ่ง แล้วก็น้องก็รำหน้าเวทีด้วยนะคะ วันที่มีไฟตกนิดหน่อยหน้าเวที วันนั้นน้องก็รำหน้าเวที น่ารักมากค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็ไปให้กำลังใจกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็อยู่ที่กิ่งแก้ว กิ่งแก้ว 13 นะคะ พี่น้องคะ สมุทรปราการ แต่ว่าก็ย้อนมาทางเข้าเขต กทม. อยู่ค่ะ ก็ถือว่าไม่ไกลนะคะ ดูแลสุขภาพแล้วก็ไปเบิ่งหมอลำนะ แล้วก็ผู้ใดสิติดตามคิวเนาะ คิวมาแล้วนะคะ คิวมาแล้ว คิว กทม. สมุทรปราการ กทม. นี่ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดือนธันวาคมนี้เนาะพี่น้องคะ ผู้ใดอยู่ใกล้หม่องใดก็ไปหม่องนั้นเนาะ สำหรับแม่บัวนี้ก็มองไว้ก็คือกินซ่ารังสิตเนาะ เพราะว่าไปง่ายมาง่ายพี่น้องค่ะ ขึ้นทางด่วนตนป๊อกลงโลดเนาะ กินซ่ารังสิต เดี๋ยวแม่บัวสิพาเบิ่งว่า พรุ่งนี้ก็อยู่ที่สมุทรปราการ วันนี้ก็อยู่ที่สมุทรปราการนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าวันที่ 1 นี้ อยู่ตลาดเพิ่มสุข ฉะเชิงเทราว่าซั่นพี่น้องคะออกจากสมุทรปราการแล้วก็สิไปฉะเชิงเทราเนาะสำหรับ1 ธันวาคมนี้นะคะ สำหรับวันที่2พัทยาสาย3จังหวัดชลบุรีนะคะออกจากฉะเชิงเทราแล้วเพิ่นก็สิไปชลบุรีเลยแล้วก็ วันที่3นี่รอสถานที่กำนันแก่อยู่นะคะ สิเป็นหมองใดกะรอเบิงรอชมเนาะเพราะว่าเข้ามากทมแล้วช่วงต้นเดือนด้วยนะคะเป็นช่วงใกล้วันหยุดเนาะสำหรับวันที่4นี้อยู่ที่ตลาดอาม่าคลอง7ธัญบุรีปทุมธานีพี่น้องคะชาวปทุมก็ ติดตามรอชมกันนะคะแล้วก็วันที่5อยู่ที่ตลาด ที่ลานห่วงบางปูบ่ค่ะ สายห่วงบางปู สามห่วงสามห่วงโอ้ยตาแม่บัวกระไดบ่ได้ใส่แว่นตลาดสามห่วงบางปูนี่ก็สมุทรปราการอีกนะคะพี่น้องคะแต่ว่าวันที่6นี้มันเป็นวันเสาร์พอดี แม่บัวว่ากะได้เวลาอันที่เหมาะสมเนาะสำหรับแม่บัวก็คือกินซ่ารังสิตสถานที่เดิมเพิ่มเติมคือเที่ยวนี้สนุกเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะเพิ่มเติมคือ อยู่กินซ่ารังสิตนะคะบ้านสำหรับบ้านแม่บัวก็ ขึ้นทางด่วนต้นปอกลงเลยค่ะบ่ไก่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 เนาะใครพ่อไก่บินตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่7นี้ อยู่ที่ด่านช้าง อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ว่าสั่นโอ้โดดไปนครสวรรค์หน่อยนักหน่อยหนาได้พี่น้องค่ะเพราะว่า สมัยตะกี้นี่หมอลำสิบ่ใครมาภาคกลางเด้ เริ่มแม่บัวเริ่มเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่พ่อโจมาบริหารนี่เนาะ ก็สิเริ่มได้ไปแสดงนครสวรรค์บ่อยมากแล้วก็ตอนนี้ก็คือจะทุกปีเลยแม่บัวเห็นมานครสวรรค์ทุกปีแล้วก็ปีหนึ่งหลายรอบมากนะคะพี่น้องคะ สำหรับนครสวรรค์สุพรรณบุรีลพบุรีอหย่างจังสีเนาะ วันที่8ก็อยู่ลพบุรีพี่น้องคะวันที่9อยู่โรงเรียน พิบูลวิทยาลัย ลพบุรีเหมือนกันนะคะ2 มื้ออยู่ลพบุรีค่ะ แล้วก็ วันที่10กลับมาที่สมุทรปราการอีกนะคะพี่น้องคะแพร่กษาคือเก่าสถานที่เดิมเพิ่มเติมคือกลับมาอีกครั้งนะคะแล้วก็วันที่11อยู่ที่บ้านโนนสำราญตำบลโคกล่ามอำเภอ ลำปลายมาศบุรีรัมย์เฮาเนาะค่ะเนาะจากสมุทรปราการแล้วก็กลับไปที่บุรีรัมย์ป้าดทุงานเดือนธันวาคมนี่มีทุกวันเลยค่ะพี่น้องคะ13 13อยู่ ชัยภูมิ14นี่อยู่ วันที่ 14 วัดจันทรังสีบ่พี่น้องคะ อำเภอนาดี จังหวัดหนองคาย วัดบ้านพี่อ๊อฟสุรพลตัวนี้เนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ไปเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องคะ วันที่ 15 วันที่ 15 นี่ก็อยู่สกลนคร แล้วก็มาหนองคายวันที่ 16 เนาะ 17 นี่อยู่ที่นครพนม จะไปอีสานเหนือนะคะ พี่น้องคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเบิ่งกันได้เนาะค่ะเนาะ ก็สิไล่มากาฬสินธุ์ อุบลราชธานี อุบลราชธานี แล้วก็สารคาม บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษ นครราชสีมา นครราชสีมาอีก สิมาปลายเดือนนี่ 20 กว่าๆ ก็สิมานครราชสีมาอีกพี่น้องคะ แล้วก็สามมื้อเลยอยู่โคราชนะคะ อำเภอบัวใหญ่ อำเภอสูงเนิน อำเภอชุมพวงเนาะพี่น้องคะ แล้วก็วันที่ 26 27 28 28 นี้จะกลับไปที่เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเบิ่งกันได้เนาะ แล้วก็วันที่ 29 วัดหัวสะพาน ตำบลหัวโนน อำเภอลำปลายมาศ บุรีรัมย์อีกแล้วพี่น้องคะ วันที่ 30 รอสถานที่กำนันแกะพุ้นน่ะ 31 บ้านบุรีรัมย์เหมือนเดิม เอ๊ะ 30 นี่แม่บัวว่าแม่นบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย 30 ธันวาคมเนาะพี่น้องคะ ต้องรอเบิ่งรอชม เพราะว่าอีหล่าก็ขายตั๋วขายบัตรไปแล้วเด้ หรือสิเป็นวงใด วงสองหรือวงหนึ่ง อันนี้ก็รอติดตามรอชมกันเบิ่งนะคะพี่น้องคะ จังใดกะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจลูกสาวหล่า ไปให้กำลังใจทีมงาน ทีมเพชร ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องคะ แล้วก็สุดท้ายนี่แม่บัวก็ขอพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ซะก่อนเนาะ จังใดก็ฝากช่องแม่บัว ชัย เดอะบัว JO2 Official ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า